สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบนะคะ มาจ้า ได้เวลาอาหารเย็นกับแม่บัวแล้วจ้า ครบรอบวันอาทิตย์วันนี้แม่บัวก็ไปซื้ออย่างเก่า3 อาทิตย์นี้ละค่ะ ปลาไข่ทอด อาหารหลายอย่าง อาจจะไม่ได้กินข้าว แล้วก็มีไข่ต้ม2 ฟอง ตามที่ FC เรียกร้อง FC แนะนำมาให้แม่บัวกินไข่ แม่บัวก็ไม่นึกถึง เพราะว่ามันยังไงอะ กินไข่ฟองเดียวมันก็อิ่มแล้วแม่บัวก็ไม่ได้กินข้าวเลย แล้วตั้งแต่มันแก่มากมานี่มันไม่นึกอยากกินไข่ มันจะกินไม่ลง แต่ก็อดใจกิน เมื่อวานนี่ก็กินได้ลูกนึงอิ่มเลยกับแกงเห็ดไม่ได้กินข้าวสักคำ เมื่อเช้าก็กินอีกลูกนึงแต่กินข้าวอยู่ค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ ไม่ได้ไปใส่แล้วแม่บัวบ่ได้ไปถ่ายท้องไร่ท้องนาเอาวิวทิวทัศน์มาให้ FC เบิ่ง ไปบ่ได้ค่ะ ย่านหน้ามืดเวียนหัวย่านอุบัติเหตุย่านรถล้ม มันเคยวูบมาแล้วก็ระวังตัวค่ะ ถ้ามันตายไปเลยไม่เป็นไรย่านมันพิกลพิการแล้วมันจะลำบาก ค่ะการเป็นอยู่ มีของหวานนำด้วยจ้ามื้อนี้ ตัดอกจัดใจกั้นอกกั้นใจซื้อของหวาน เดือนหนึ่งกินครั้งหนึ่ง บ่กินบ่อยค่ะ ย่านเบาหวานมาขึ้น แล้วก็มีพะโล้ FC ทักมาว่าแม่บัวทำพะโล้ทำไมใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แม่บัวทำคล้ายๆอบค่ะอบเนื้อ บ้านแม่บัวเขาทำกันแบบนี้ แต่ใส่เครื่องพะโล้ค่ะ รสชาติออกมาก็เหมือนพะโล้นั่นแหละค่ะ แต่มันจะมีความหอม มันก็จะออกคล้ายกัน กระดูกด้วย นี่ แม่บัวกินคนเดียวมือหยิบก็ไม่เป็นไร ตั้งแต่วันที่คุยกับ FC ว่าของใช้แม่บัวหมดหลายอย่างในบ้าน ยังไม่ได้ไปตลาดเลยตั้งแต่ป่านนั้นยังไม่ไปรูดของเลยค่ะ ของใช้หมดหลายอย่าง แต่ก็ว่าแม่บัวอยู่คนเดียวเนาะก็เลยตะเกียกตะกายยังไงก็อยู่ได้ กระดาษหมดทิชชู่หมด ใช้ผ้าเอาผ้าเช็ดมือ ผ้าผืนเล็กผืนน้อยก็มีเสื้อผ้าเก่าๆที่เราไม่ใช้เราซักเก็บไว้ ไว้แจกคน ก็มาเช็ดมือได้ค่ะ FC บางคนก็บอกว่าแม่บัวจัดบ้านดีๆหน่อยจะได้น่าดูน่ามอง ตอนเช้าแม่บัวไปนั่งกินข้าวหน้าบ้าน มันก็มีซุ้มมีมุกออกมา แม่บัวก็ทำเป็นที่ตากผ้าพอตากแล้วก็ไม่เก็บก็ได้เพราะว่ามันมีหลังคา ข้างล่างมันก็รกรุงรังเพราะว่ามันเป็นที่ น้องน้ำเพชรกับน้องหวานนอนมันก็มีผ้าห่มมีอะไรแม่บัวก็ไม่ได้เก็บทุกวัน ปล่อยเขานอนอยู่แบบนั้นมันก็เลยรกรุงรัง จะไปให้ก้มๆเงยๆเงยๆไปได้ แล้วแม่บัวหน้ามืด พอทำแต่ ทำข้าวกินแค่นั้น บ้านก็หลายวันกวาดทีไม่ได้กวาดทุกวันนะ สากรู้สึกสาก บ้านมีหมาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ใครผ่านหน้าบ้านวิ่งไปเห่า แสบแก้วหูหมาปอมนะ เห่าแหลมเห่าดัง ไม่มีแรงแม้กระทั่งจะฉีกไอ้ถุงน้ำจิ้มเบิ่งแม่แม่บัว ทั้งที่มีเล็บอยู่นะคะ แต่แรงไม่มี ขออนุญาตแป๊บค่ะ อ๋ออยู่นี่เอง กินอะไรก่อนดี ถ้ากินไข่ก่อนเดี๋ยวอิ่ม เดี๋ยวไม่ได้กินปลา ลองแกะดู ประมาณ 2-3 ปีแล้วที่แม่บัว ไม่นึกจะกินไข่ กินไม่ค่อยลง นานๆกินที นานๆเจียวที ไม่มีอะไรกินก็เจียว แต่นานๆ กินกับข้าวเหนียว ข้าวสวยก็ได้ แต่ก่อนเราอู้แซ่บ กินต้มไข่แล้วก็ข้าวเหนียวจิ้ม แซ่บ เมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้มันกินไม่เข้า มันเป็นแบบนี้แหละค่ะ คนอายุมาก กินเพียงกับบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ กินยังกับบ่แซ่บ คนเฒ่าคนแก่ เมื่อใดที่กินบ่ได้ก็คือขาดใจค่ะ ทำเหมือนหน้าตาสดใส ข้างในใครไม่รู้ด้วยค่ะว่ามันเป็นยังไง ร่างกายมันอ่อนล้าอ่อนแรง คงจะยางตูม ยางตูม ต้องกินปลาก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไม่ได้กิน เดี๋ยวกินไข่อิ่มก่อนแล้วไม่ได้กินปลา แล้วถ้ากรอบ มาเลยจ้า FC มาแซ่บกับแม่บัวจ้า แซ่บกับแม่บัวนะคะ เริ่มขอเขาเพิ่มเขาให้มาถุงเดียว ถ้าเอาเทใส่ถ้วย ติดถ้วยหมด น้ำมีน้อย เขาจิ้มแบบนี้นะคะ จะให้กันแม่ลูกอยู่น้ำกัน ดุเหมียวก็เหมียวมาแย่ง ขอบคุณทุกคนนะคะ FC ที่ให้กำลังใจแม่บัวบอกให้แม่บัวกินอาหารเยอะๆกินข้าวเยอะๆจะได้อ้วนจะได้มีแรง สุขภาพจะได้แข็งแรงขอบพระคุณมากๆนะคะ FC ที่ห่วงแม่บัว แต่แม่บัวไม่คิดอะไรมากมาย แม่บัวปลงแม่บัวทำใจ แม่บัวทำใจตั้งแต่วันสามีเก่าแม่เสีย4 ปีที่แล้ว ครบ4 ปีเต็มพอดีค่ะ4 ปีกว่า นอนคุยกันอยู่ พอหันหลังหลับ30 นาที เขาเสียเลย เขานอนหลับไปเลย <coughs> ไม่ได้สั่งไม่ได้ลา ทั้งที่เขาแข็งแรง เขาแข็งแรงมาก เขาทำงานเก่ง ตอนที่เขาเสียนะเขาอายุ63ยังแข็งแรงยังทำงานเก่งมาก แม่บัวเนี่ยเขาไม่ให้ทำอะไรเลย ให้แต่ทำงานบ้าน ขอเพียงหาข้าวให้เขากิน เช้ากลางวันเย็นเท่านั้นแหละที่เขาพอใจ แล้วก็ดูแลบ้านอยู่ที่บ้าน <coughs> ไม่ให้ออกแดด ไม่ให้ทำงานหนัก แต่สุดท้าย <coughs> เขามาไปก่อนแม่บัว แม่บัวก็เลยปลงแล้วก็ทำใจตั้งแต่บัดนั้นมา ว่านี่แหละนะความตาย มันตายกันได้ทุกเวลา ตายไม่ได้สั่งไม่ได้ลา ไปลงไปเหมียว กินอะไรต่อละอิ่มแล้ว อยากอิ่มแล้ว อยากอิ่มแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ